คราวนี้อะไรดีว่า
อ๋อ
คราวนี้อะไรดีว่า
ขวาน แวว อ๋ออ๋อโอเคเก็ตละ แวบ นี่เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เอากลายเป็นคนธรรมดาอ่ะ
เงี้ยวเงี้ยว
กลายเป็นคนธรรมดาไปเลย
สามัญ สามัญชน
ไอช่องกลายเป็นคนธรรมดาไปแล้วเว้ย
โย้ยโย้ย
เหี้ย
เกียร์ท่าไม่ควรเนี่ย เฮ้ย
โอ้ย
เหี้ยอะไรนะ
ดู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  งูเต็มตัวเลย
แม่งวาร์ปแม่งหักแม่งหนีแข่งกันวาร์ปไอ้เหี้ย
ไม่โดนเลยงู
ฮิฮิ
อักกระสาบนี่ไงติดพิษ
โอ้ยโอ้ย
แล้วนี่อะไรเนี่ยกรกรสีน้ำเงิน
แล้วเจอเจอกูเจอกู
กล้าม กล้ามมีกล้ามเรือปีศาจกล้ามหลังปีศาจมาแล้ว
เรีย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  เฮ้ย
เจอกู
กวัก
กู
ไม่
มอส
เชียงเจอกู
มอส มอส
ว่า
อีโดเทนเซ
เจอกูไอ้เหี้ย
โอ้
เจอกูเจอกู
ไอ้เหี้ยจูจิโร่เลยเหรอ
อันฟิง
มาดิ
เอ้ยเอ้ย อ้า
ขอปั้นหน่อย
อ้า เอา
ทั้งคู่เลยมึงอะ ทั้งคู่เลยอุ้ย ไอ้สัสไอ้เหี้ยใช้ร่างกูเฮ้ยไอ้เหี้ยสับเวสีคือที่
อือ
อินเกเน
ไว้ เอาเอา
อุ้ย
หลับไปแล้วไอ้เหี้ย ไว้ เฮ้ย หายเลยเหี้ย ยูจิโร่ยูจิโร่กูเป็นเท่าทุลีไปแล้วไอ้เหี้ย
เรีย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 
เหี้ย
โอ้ย
อัครสาบ
เดี๋ยวอะไร
ตัดตลอดเลยห่วยเอ้ย
อ้า
หนุ่มน้อยก่อน อ้าว
อือ
ใครก็ได้เอาร่างปลอมกูไปดิเหี้ย เหี้ย
เรีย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 
เวทยูจิโร่ตบอย่างนี้แล้วน่าสมเพชว่ะเหี้ย โอ้ย
เหี้ยซ้ำศพเรา
อัคระ
ขวานแม่งเลย
อ้า round two round two เรีย เรีย
เฮ้ย
เรีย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 
โยไปโยไป
เรีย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  เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไอ้
เออ
ไอ้ไอเด็กอ้า
อุ้ย
เออ
รุนแรงไอ้เหี้ยเต้นในสีฟ้าเลย
เน้นเป็นสีฟ้า เรีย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 
โอ้ย หนุ่มน้อยทำไมร่างกายมึงเป็นอย่างนั้นล่ะหนุ่มน้อย
หลัง
เอ้าทำไมหนุ่มน้อยทำไมหนุ่มน้อยกูหมุนทำไมหนุ่มน้อยกูหมุนเฮีย ทำไมหนุ่มน้อยกูหมุนอย่างนั้นล่ะ
ใช้เนลุกเว้ยไอ้เชี่ย
อือ
เอ้ยทำไมก่อนใช้เน้นกูเป็นสีฟ้า ใจเกเรมาแล้ว
เลี่ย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 เอ้า เฮ้ย
ชู
อ้า
ซิงซิงซิง
อุ้ย
กวนอันตราย
ไอ้เหี้ยแล้วมันติดกำแพงเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเข้าไปแล้วทำไมอ่ะ
ทำไมทำไมห้า
ไปดูแล้ว ไม่พุ่ง
ไม่ปูไป
ไม่พุ่งไม่แต่ไกลเลยเลี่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 ย เลี่ยเอ้า
มานี่ดิ
อ้า
ขวา
โอ้โห
อ้า
เฮ้ย
อ้า
ไอ้เหี้ยตายห่าเลยสัตว์มามึงเป็นงูซักผ้ากูหน่อยวะ
ไอ้ไอ้
งูปั่นนะ งูปั่นแม่ง
ไอ้ไอ้ อ้า
เคยเห็นงูปั่นมาเถอะ โอ้ย
เลี่ย
มาตรงแม่งเลยเหี้ยเอาเอาเอา
เลี่ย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 
บ้า
เขาเรียกว่ามาตรงนี่ไง
มาตรงมาตรง
ระบม วิ่งกดดัน
เออ
ไอ้เฮียก่อนกู
เอ้ย เอ้ยทำไมทำไมเป็นสีนั้นวะ
ไอ้ ไอ้เหี้ยกอ
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆในแม่กรว่ะ
ไอ้เหี้ยกอ กอไนแมร์ไอ้เหี้ย กอ กอไนแมร์
ตอนล่างได้ไหม เอ้าควยเว้าแล้ว
เลี่ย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 
เอ้ายังมากัดขโมยอ่ะ
อืม เอ้ยอุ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 ้ยมีที่สามมาแล้วจังหวะนี้ ยกมือที่สามแล้ว
แหว
ไปบนฟ้าแล้ว เลี่ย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 เอา เลี่ย อ้า
เขาเรียกว่าคืนล่าง
ไว้
ไอ้เหี้ยไปไหนวะน่ะคอกู เลี่ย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 
ข้าไม่ยอมเล่าทุ่มแรงทั้งหมดเพื่อล่ากระต่ายหรอกเลย
เฮ้ย เลี่ยเอ้า
งูกูไม่ล่ากระต่ายแต่กูจะล่างูไอ้เหี้ย
เอ้ยกูไม่ได้ไกลเลย
โอ้ย
เลี่ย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  อาคาราซาบ
อ่ะ อู อ่ะ
ไม่โดนอีก
เว็บ
เลี่ย เลี่ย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 
เว็บ ไว้
คิดถึงคนบนฟ้า
ไม่ฮะไม่ห้าไอ้เหี้ย
ไม่โดนเลย
เฮ้อ
เลี่ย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 ไม่โดนด้วย เลี่ย
โว้ ตาย หนีกูตาย แบะ
อ้าวตายได้เหรอ
โชคอยู่ไหมโชคหมดแล้ว
อัคราซาบ เลี่ย
แอบมันหาแล้ว
โอ้
ไอ้เหี้ยติดพิษทีสองคนคุยเถอะ
ขอหน่อยเถอะแองอีโดเทนเซ
แหวะ
เนสโกะ บาคานาโมตะตะแบล็กบ็อกซ์
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่ก็วิถีพัฒนาการไอ้เหี้ย
ก๊อปปี้มาทั้งดวงเลยบอกเลย
พ่อ
แม่งไม่ใช่ไม่ได้เลยไอเซนก็ใช้ได้แค่ black box แล้ววะตอนกูใช้อะ แม่งที่เหลือแม่ง
เฮ้ย
ต้องพึ่งอย่างอื่นตลอดเลย
เว้ย แดก
อัคราซาบโอ้โหไม่ถึงอีก
<laughs> ทำไมทำไมปิวไปอ่ะ มันเริ่มเงียบแล้วมันเริ่มไม่นี่แล้วไอ้เหี้ยมันเริ่มตึงเกินแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยโชคล็อก
เรียก ไปนู่น
ยก
เฮ้ย
แองแองอยู่ป่ะแอง
มาตรงเชี่ย
เฮ้ย
เลี่ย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 
ไป มึงตายทีเถอะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไปตายได้เหี้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ยกูเจ็บ
โอ้ เหี้ย
เรีย
โอ้ย
เลี่ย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 เอ้า
ใจฉันเจ็บหลายหลาย
ไอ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 
โอ้ ใครวะน่ะ
โดนใครวะโดนใครวะน่ะ
โอ้
เอ้ย
โอ้ย อ้าวก็อ้าวก็สลายไปแล้ว
สไลด์ไป เลี่ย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  อัคราซาบ
เออ รำคาญหัวรำคาญงูดีกว่า <laughs>
เป็นตัวที่เล่นได้กวนตีสุดแล้วเราจะมารู้เนี่ย เอ้ย เลี่ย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 อุ้ย
ทีม
เลี่ย อ้า
ชวีบ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเลนพี่มีอะไรมีอะไรอยากลองเว้ยเลนแบบรอรอกระดาษเองมาได้ก่อน
อัคราสาบเอา
กระดาษ
เลี่ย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 
กระดาษเองมาได้เมื่อไหร่บอกนะ
ไปดูแล้วข้างบน
มาแล้วใช่ไหมอ่ะลองดูดิมาอ่ามาสามสองหนึ่งมา ยัดเข้กันต้านเน้นได้
Jesus เลี่ย
ต้านเน้นได้วะ
เลี่ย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 อุ้ยอีพีจัด
ไป
เออไปนู้น <laughs> ไม่ต้องเข้ามาใกล้ ไม่อนุญาต
ไม่อนุญาต
<laughs> ไม่อนุญาต อุ้ยเฉียดหน้า
โดนงู
เลี่ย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 
ไป
เฮ้ย อือ
เวบ
ควยเลน
ขึ้นไปหน่อย
ไปไหนละ
ไปแล้วแล้วเดี๋ยว
เอ้าเอาเพลงไปแล้ว
เรียก เออ เรียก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 
นี่เลย กูคือเพน
เอ๊ะมันมีอะไรบ้างวะอีโดเทนเซไหนๆก็มาแล้ว
เก้า โอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย มาดิดิ เฮ้ย ปากแม่งทั้งคู่เลย ปากคู่เลยเหี้ย
โอ้ mighty push
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ดาราสวรรค์ระเบิดพิภพ
เอาตรงว่าถ้าเกิดแม่งเงินแม่งอัญเชิญเพนมาแม่งไม่ต่างกับอัญเชิญนางาโตะมาไอ้เหี้ย ในเกมเนี้ย
เอา เฮ้ย อุ้ยโอ้โหนึกว่าจะโดนแล้วเลี่ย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 
ไอ้เหี้ย
เอออัคราสาบไม่โดนอีก
มาที่ดิ
ไม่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 
สักรอบดิเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็น่ารำคาญที่หายเลยครับพี่ ไอ้เหี้ยมึงก็ตัวปลอมก็ตัวปลอมไปเถอะ
อ้าวเหี้ยในคนโดนอีกคน อ๋อไม่ตีปูส
ตัวปลอมเนี่ย
อ่ะ โอ้ยโอ้ย
มานี่ดิ
โอ้ย เออ
เฮ้ยมาดิ เอา
ไม่เป็นผล
กูดึงกูดึงไว้ทำไมไม่
ไม่เป็นผล
มานี่ดิสัตว์
อ้า
ปากแม่งไอ้เหี้ยปากแม่งเลย
อ้า ไอ้หัว
ปากกู เออ
グレートですよ、こいつは。